ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์สิทธิ์สอนซ่อมฮอนเกียร์ออโต้นะวันนี้เรากำลังประกอบ นะเกียร์ออโต้กันนะตัวนี้เป็นของ พวก 2J นะขับหน้า
ต้องเอาแบบที่อาจารย์บอกวันนั้นว่า
ให้โทษทีขับหลังนะครับ
ใส่ไอ้นี่ลงไปแล้วก็เรียงทีละแผ่นนะ
เพราะนั้นก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ถ้าสนใจที่จะเรียนซ่อมวงฮอนเกียร์ออโต้
ไม่ได้ยาก
นะให้มันรู้ลึกๆ วงจรไฟฟ้าทำงานยังไง
อาจารย์ต้องใส่ตัวนี้ก่อน
เออใส่แล้วก็เรียงทีละแผ่น
คลัตช์เบรกทำงานยังไง
ไม่งั้นมันไม่ลง
กับวันก่อนที่
นะ เบรกเพื่อเครื่องยนต์ทำงานยังไง
ไปแผ่นหลังใช่ไหม
speed sensor ดูยังไงถึงจะรู้ว่าเสีย
มันไม่ลงเดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อน
solenoid
นี่คือมันไม่ลงอันนี้ได้แล้วนี่
shift solenoid เกียร์ดูยังไงถึงจะรู้ว่าเสีย shift solenoid เกียร์มีหลายตัว
ได้แล้วเมื่อกี้มันไม่ตรงเยอะ
ตัวไหนทำงานอยู่ในตำแหน่งเกียร์ 1 2 3 4มันทำงานยังไง
ลงใหม่ลงใหม่
นี่ตรงแล้ว
ถ้ามันไม่ทำงานเราจะเช็คได้ยังไงถึงจะหลอก
ใช่ ถึงจะกลับหน้ากันแล้วกัน
รู้ว่าเป็น
ไหนล่างอันไหนบนเมื่อกี้
solenoid เสียหรือกล่อง ECU เสียนะครับ
ฟันตรงนี้ครับ
อันนี้จะสอนแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ให้ทั้งหมดนะครับ
ตีฟันตีฟันเข้ากันหมด
ถ้าสนใจเรียนซ่อมโมฮอนเกียร์ออโต้ก็ทักมาครับ
เอาฟันห่างไว้ให้เขา เขาห่างกันแล้วกัน
มีสามฟัน
ผมอาจารย์วิสิตครับ 0815140369 อีกทีนะครับ
นี่ไง
0815140369 ขอบคุณครับ
สามฟันอยู่ไหน